อันนี้นะคะเราจะคั่วพริก สำหรับทำ ลาบนะคะเรามีพริกเม็ดเล็กนะคะพริกเม็ดเล็กเนี่ย เราจะคั่วไฟเบาๆนะคะแล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปด้วยเกลือเม็ดนะคะถ้าใครไม่มีเกลือป่นก็ใช้เกลือเม็ดอย่างจริงถ้ามีเกลือเม็ดเนี่ยจะดีกว่านะคะ คั่วเพื่อให้กลิ่นฉุนน่ะมันฉุนน้อยลง ตอนนี้คั่วเยอะๆนะคะ มันมีเม็ดนะคะ อันนี้เราใส่เกลือเม็ดลงไปเลยนะคะ เกลือเม็ดใส่ไปสักนิด สักหยิบมือค่ะนะคะ เราใส่เกลือเม็ดไปนะคะคั่วไฟเบาๆไปเรื่อยๆจนมันหอมนะคะ คั่วพริกเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปดูกันคั่วข้าวคั่วต่อนะคะ การคั่วข้าวคั่วนะคะเราก็เอาข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ คั่วมันจะหอมกว่าที่เป็นข้าวเจ้านะคะแล้วความเหนียวหนึบมันจะเกาะได้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเราใช้ข้าวเหนียวเนี่ยทำข้าวคั่วคั่วให้เหลืองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดเนี่ยใส่เข้าไปเป็นชิ้นๆเนี่ยค่ะคั่วไปสักพักนึงแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม ใส่ไปหลายๆใบเลยนะคะ เวลาโขลกเราก็จะเอาใบมะกรูดเนี่ยโขลกไปด้วยเลยนะคะ แล้วข้าวคั่วเราจะหอม ทำให้มันสีเหลืองทองมากๆเลยนะเวลาคั่วแล้วมันจะหอมถ้าโขลกแล้วจะหอมแต่ถ้าเหลืองๆแค่เนี้ยมันไม่หอมนะคะ สีเหมือนจะเข้มมากๆนั่นแหละค่ะ เหมือนว่ามันจะดำอ่ะแต่มันข้างในเวลาโขลกมาแล้วมันจะขาวนวลสวยนะคะ ถ้าเราสีซีดมันไม่หอมถึงข้างในนะคะข้าวคั่วจะไม่หอมเลยนะคะ ข้าวคั่วเราได้ข้าวคั่วเรียบร้อยนะคะข้าวคั่วพอคั่วไปเริ่มเหลืองไปสักพักหนึ่ง เราก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะคะ ให้ใบมะกรูดมันกรอบเลยนะคะ เวลาคั่วให้สีข้าวมันเข้มนิดนึงนะคะถ้าสีซีดๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ โขลกเข้าไปพร้อมกับใบมะกรูดเลยนะคะโขลก ใครอยากจะปั่นก็ปั่นเอาที่สะดวกนะคะ แต่ว่าปั่นน่ะมันจะไม่หอมเท่านะ มันเป็นผงแป้ง อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ใบมะกรูดด้วยเลย นะคะใบมะกรูดที่เราคั่วเนี่ยโขลกมันจะละเอียดง่ายนะคะ ใครจะเอาเครื่องปั่นก็ได้นะ ละเอียดมากละเอียดน้อยอยู่ที่เจ้าของนะคะชอบแค่ไหน ให้มีเม็ดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เม็ดเล็กๆนะคะไม่ใช่เม็ดใหญ่นะ ใบมะกรูดก็ใส่ไปด้วยเลยนะคะ ถ้าตามลงไปมันจะกระเด็นออกมาเราก็ใช้วิธีการทำให้มันแตกก่อน เอาครกเนี่ยบี้ๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เราสากบี้ๆให้มันแตก มันจะได้ไม่กระเด็นขึ้นมา แล้วเราคั่วข้าวสีซีดนะคะ ตรงนี้มันจะขาวนวลมันจะไม่ค่อยหอม ถ้าอีสานแท้เขาจะใส่ปลาร้าแต่นี่สำหรับคน ภาคกลางกินลาบอีสาน นะคะ เราก็จะไม่ใส่ปลาร้า ลาบอีสานแต่คนภาคกลางกินอะไรเงี้ยค่ะ คนภาคอื่นกิน แต่ถ้าลาบเหนือจะไม่ใส่มะนาว ไม่มีมะนาวนะคะ แล้วก็ไม่มีข้าวคั่วด้วย หนังหมูนะคะต้ม หนังหมูต้มเอามันออกนะคะ ถ้าใครชอบมีมันหน่อยก็ไม่ต้องออกนะคะเอามัน ต้มเสร็จให้มันนุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็เลาะมันออกแล้วก็ซอยเป็นเส้น บางๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ เอาแต่หมูอย่างเดียวก็ได้ ใครชอบไส้ก็ต้มไส้ใส่ไปด้วยนะคะ มีตับไตไส้พุงมาใส่เข้าไปเลยค่ะ
ซอยเหมือนตะวาใช่ไหมคะ
ค่ะ ซอยเล็กๆอย่างนี้นะคะ เรามาเตรียมเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ ต้นหอมนะคะซอยสัก3ต้นถ้าต้นเล็กๆก็เพิ่มเป็น4ต้น5ต้นก็ได้ค่ะไม่ต้องเยอะมากนะคะ เอาไว้แค่คลุกเคล้านิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ โรยเพื่อความสวยงาม หมูครึ่งโลเราใช้แค่3ต้นก็พอนะคะ หอมแดงนะคะหอมแดงก็ซอย บางๆนะคะ หอมแดงซอยบางๆ นะคะสะระแหน่เด็ดเป็นใบๆนะคะ เด็ดเป็นใบๆนะคะ เอาไว้สำหรับโรย เป็นใบๆแบบนี้นะคะ ทุกอย่างล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะหอมแดงปอกล้างแล้วซอย สะระแหน่ก็ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็เด็ดนะคะ ผักสำหรับแกล้มนะคะ ผักแกล้มเราก็จะมีแตงกวา มีถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวหั่นเป็นท่อนๆนะคะ โหระพาล้างให้สะอาดแล้วก็เด็ดมาวางอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ กับแกล้มวางข้างๆนะคะ ไม่ต้องเด็ดก็ได้ เอาเฉพาะก้านใหญ่ๆออกไปนะคะ ให้เหลือประมาณเนี้ยวางในจานจะได้สวยงามนะคะ ถั่วฝักยาวก็หั่นท่อนนะคะ ประมาณนี้ให้สวยงาม ถั่วฝักยาวหั่นท่อนประมาณนี้นะคะ ต้นหอมเราก็เอาใบออกไปนะคะ ใบไว้โรย เอาต้นไว้ แกล้มนะคะ เอาใบไปโรยๆนะคะส่วนที่ปลายใบนะคะ เอาเนี้ยไว้แกล้มนะคะ เป็นผักแกล้มนะคะ สะระแหน่จากที่โรยนะคะ เราก็จะแบ่งไว้แกล้มมั่งก็ได้นะคะสำหรับคนชอบนะคะ ก็ ผักแพรวหรือผักไผ่นะคะ เดียวกันนะ ผักแพรวผักไผ่ตัวเดียวกันนะคะ เป็นผักแกล้ม ใครมีผักอื่นๆก็หาได้เลยนะคะกะหล่ำปี ผักกาดขาว หรือผักชีใบเลื่อยนะคะ เอาวางเซตเป็นผักแกล้มนะคะ หรือผักกาดขาว หรือกะหล่ำปี หรือใครหาผักอื่นๆได้เยอะแยะมากมายนะคะ ผักสดแล้วแต่ภาคก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็ใช้ใบมันปูแกล้มด้วยก็มีนะคะ ใบมันปู ใบมะตูมแขกนะคะ แล้วแต่จะใช้ว่าใช้อะไรมะตูมแขกก็หอมสำหรับ กินกับลาบนะคะ ใบมะตูมแขก ใบมันปู แตงกวา จะพาซีพายังไงก็ได้ หั่นเป็นแว่นก็ได้แล้วแต่นะคะ สำหรับผักแกล้มนะคะ เท่าที่หาได้ณเวลานี้ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ผักอื่นๆตามพื้นถิ่นก็แล้วแต่ว่าท้องถิ่นไหน ใครหาผักอะไรได้ที่บ้านนะคะ คุณสามารถเอามาแกล้มได้หมดเลยนะคะ หรือจะใช้ใบ อ่อมแซบนะคะ หรือใบเบญจรงค์ก็มาใส่แก้มได้นะคะ สำหรับผักแกล้มประมาณนี้นะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่งแล้วแต่จะเรียกนะคะ อันนี้เป็นแบบพันธุ์ไทยแท้นะคะ พันธุ์ไทยแท้ใบจะเล็กๆของชาวบ้าน ใบจะไม่ใหญ่ยาวเหมือนที่เราซื้อของตลาดทั่วไปนะคะ อันนี้มันจะหอมมากเลยสำหรับพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์ชาวบ้าน ซอย เอาไว้คลุกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ประมาณสัก3 มิล เอาไว้เคล้าไว้โรยนะคะ ตับนะคะ ตับเนี่ยเราจะต้มทั้งชิ้นก็ได้หรือจะหั่นเป็นแว่นประมาณนี้ ถ้าเราไม่ต้มทั้งชิ้นเราหั่นชิ้นเท่านี้ค่ะแล้วก็เอาไปคั่วกับหม้อใส่น้ำนิดๆแค่พอสุกนิ่มๆนะคะอย่าให้มันสุกนานเกินถ้าสุกนานเกินตับมันแข็งไม่อร่อยนะคะ งั้นถ้าใครจะทำแบบสดๆหั่นสดๆนะหั่นประมาณนี้ก็ได้ หั่นเสร็จแล้วคุณก็เอาไปคั่วในหม้อใส่น้ำนิดๆแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ต้มสุกแล้วเราก็หั่นบางได้เลยบางๆเลยค่ะ หนาเกินก็ไม่อร่อยใครชอบไส้ก็ต้มไส้ใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะเส้นจี้ทั้งหลายแหล่นะคะ ตับไตไส้พุงนะคะใครอยากใส่แล้วก็ใส่ไปเลย สำหรับเครื่องในนะคะ หั่นบางๆมันจะได้คลุกเคล้าแล้วเข้าน้ำเข้าเนื้อ แต่ถ้าใคร ทำเหมือนลาบตับหวานนะคะมันก็จะนุ่มถ้าเราไม่ต้มนานนะคะมันก็ไม่แข็ง แล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนชอบให้สวยๆหั่นง่ายๆอย่างเงี้ยบางๆอย่างเงี้ย หั่นแบบนี้มันจะถ้าต้มแบบนี้จะหั่นบางได้ง่ายแล้วก็สวย โรยๆคลุกๆนะคะ ต่อไปเรื่องหมูนะคะหมูนะคะ น้ำมะนาวที่เรามีอยู่นะคะ ใส่เข้าไปประมาณ2 ทัพพี ทัพพีครึ่ง2 ทัพพีแล้วแต่เรานะคะแล้วก็เคล้า นวดเนื้อหมูนะคะเคล้าเนื้อหมู ใช้มือนวดก็ได้นะคะแต่ครูขี้เกียจล้างมือ นะคะใช้มือนวดขยำขยำ จนเนื้อเนี่ยค่ะจากสีชมพูเนี้ยค่ะจนมันซีดเลยนะคะขยำให้เข้ากันดีแล้วก็บีบเอาน้ำออก แล้วเอาน้ำนั้นไปตั้งไฟ สามารถเราไปดูตอนตั้งไฟทีนะคะ วิธีการทำแบบนี้ จะทำให้เนื้อหมูเราไม่แข็งกระด้างและนุ่ม นะคะเรามันไม่เซ็งเวลาเรา ลาบเนี่ยถ้าเราไม่กินเราเคล้าปกติ ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เซ็งแล้วใช่ไหมแต่ถ้าทำแบบเนี้ย มันจะไม่เซ็ง ลาบคุณจะไม่มีไม่เซ็งมันจะไม่เปลี่ยนรสมันไม่ จะเรียกว่าอะไรอะ อาการเซ็งอะเนาะ มันบักอาย คือรสชาติมันยังเหมือนเดิมจัดเหมือนเดิมแต่ถ้าคนที่กินประจำแล้วรู้ว่าไออาการลาบเซ็งหรือยำเซ็งมันเป็นยังไงนะคะ คือรสชาติมันจะเหมือนเดิม นอกจากผักอื่นมันช้ำนะหอมแดงช้ำอะไรเงี้ยแต่รสชาติความเปรี้ยว ความเค็มทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าใครเคล้าผักช้ำเนี่ยอย่างหอมแดงเคล้ามาก หรือใบ สะระแหน่เคล้ามากก็ช้ำมันจะทำให้กลิ่นยำคุณ เปลี่ยนไปนะคะส่วนใหญ่ก็ใส่หอมแดงใส่ใบสะระแหน่แค่เคล้าพอเข้ากันจะไม่ขยำนะคะ หรือโรยๆข้างหน้าแค่นั้นเองนะคะ เรานวดไปเรื่อยๆนะคะใช้มือนวดๆขยำขยำแล้วบีบ เอาน้ำออกเพื่อเอาไปคั่วให้น้ำมัน แห้งและโดนความร้อนนะคะ ขยำจนมะนาวเนี่ย เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ เราก็บีบเอาน้ำออกมานะคะอ้าวใครจะมานวดต่อมานวดเลยนะคะ
ใครก็มืออ่ะ
ยิ้มได้ก่อยนะ
มันยิ้มข้าง
อันนี้น้ำที่คั้นหมูนะคะ น้ำที่ได้จากคั้นหมูเมื่อกี้กับมะนาวนะคะบีบออกมา เราก็เปิดไฟ เปิดไฟรวนหมูนะคะ น้ำหมูอะไรที่ได้นะคะ พอโดนความร้อนมันจะจับเป็นริมๆห้ามเติมน้ำนะ คุณเตรียมภาชนะคนหรือยัง ดูไปก่อนก็ได้ค่ะปิดไฟ มาดูก่อนค่ะ ใครที่ไม่ได้ดูเมื่อวานมาดูนะคะ น้ำหมูใครไม่ได้ดูเมื่อวานมาดูนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะพอหมูน้ำที่เราได้เนี่ยที่เราคั้นหมูนะคะ เหมือนเมื่อวานเลยค่ะ เราคั้นน้ำที่คั้นหมูนะคะต้ม พอน้ำมันเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่หมู ลงไปไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ไฟเบาๆไม่ต้องไฟแรงนะคะ ทำให้หมูสุกนะคะ ทำแบบนี้เวลาเราทำลาบหมูเราจะไม่แข็งลาบเราจะไม่แข็งนะคะ ใครจะใช้หม้อคนๆก็ได้นะคะ แค่พอสุกนะคะ ต้นหอมนะคะถ้าจะจัดให้มันดูสวยงามคุณก็ผ่ากลีบ ใช้ มีดกรีดแล้วก็แช่น้ำ นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากให้งอสวยยังไงก็คุณก็รีดเยอะๆแล้วกันนะคะแล้วก็แช่น้ำมันก็จะงอสวยนะคะ เราได้หมูเรียบร้อยนะคะ ให้มันคลายความร้อนซะหน่อยนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำเลยนะน้ำเยอะบ้านนั้นในน้ำแห้งหรือยัง
น้ำท่วมเลยค่ะ น้ำนองวันนี้
ห้ามใส่น้ำนะคะ น้ำหมูมันจะออกมาอีก เติมน้ำปลาเข้าไป น้ำปลาก่อน ให้มันเย็นเร็วๆขึ้น ถ้าน้ำใครเยอะคุณเอาน้ำไปเคี่ยวให้มันแห้งเลยนะ ระหว่างนี้เราก็รอให้หมูมันเย็นนะคะหมูมันร้อน เอาหนังหมูใส่ไปลดอุณหภูมิลงหน่อยนะคะ เต็มหม้อ ไม่น้อยค่ะ ใส่มะนาวใส่น้ำปลา เตรียมช้อนมาชิมนะ
ใส่ละใส่ละ โอ้เลือดออกตูดเลยไม่รู้
ถ้ามันเปรี้ยวมันก็ต้องเติมเค็มถ้ามันเค็มก็ต้องเติมเปรี้ยวให้มันได้พอดี จำไว้นะรสชาติต้องจัดจ้านนะคะ
ยังไม่ได้ใส่ผักเลยค่ะยังไม่ใส่ผักแม่นะเขาก็ให้เปรี้ยวแต่ต้องกลัวมะนาวต้อง
ต้องจัดนะต้องจัดนะ เผ็ดไหม
เผ็ดเอาอีก
ไม่ใช่เราปรุงรสแล้วนะคะ เราได้รสชาติของความเปรี้ยวความเค็มความเผ็ดที่เราพอใจแล้วเราถึงมาใส่พวกผักพวกนี้ไม่งั้นมันช้ำ หรือบางคนก็แค่นี้แหละแล้วเขาเอาเนี้ยโรย เอาโรยพร้อมเสิร์ฟ ถ้าแบบนี้นะคะถ้าเราไปคลุกทั้งหมดถ้าทำเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะช้ำหมดเลยผักนะคะ สมมติเราจะเสิร์ฟแค่นี้ สมมติจะเสิร์ฟนะคะ แล้วก็เคล้าๆนี่เข้ากัน นะ ให้หอมๆจะหอมขึ้นแล้วก็ผักพวกนี้ คลุกๆเอานี่ใส่ เอานี่ใส่เคล้าแล้วจบเลยแค่นี้ เราจะทำตัวนี้ตัวตั้งต้นไว้ก่อน แต่ถ้าเราเสิร์ฟถ้าเราทำทั้งหมดเลยเนี่ยเราเคล้าเนี่ยมันเยอะมันช้ำหมดเลยผักนะคะ ถ้าเราจะเสิร์ฟทีละจานทีละจานเนี้ยมันแป๊บเดียวเองไม่มีอะไรแค่ หรือจะเอาโรยก็ได้นะคะแค่นี้ก็ได้ละ แค่นี้ค่ะผักเราจะไม่ช้ำเลย นะคะ ใส่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเนี่ยมันจะดูดซับน้ำ นะคะ ใส่ข้าวคั่วโรยๆลงไปเลยนะคะ ข้าวคั่วจะดูดซับน้ำให้มันแห้งขึ้นมาอีกนะคะ น้ำที่เรามีเยอะๆเนี่ยเมื่อกี้ เห็นไหมคะ น้ำหายหมดแล้วนะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักมันก็จะดูดขึ้นอีกนะคะ เมื่อกี้น้ำเยอะแยะใช่ไหม น้ำหายหมดแล้ว
ข้าวคั่วไก่
นี่ค่ะ แค่นี้แล้วเราก็คลุกแต่ถ้าเป็นภาชนะใหญ่ๆเนี่ยเวลาคลุกเนี่ยเมื่อกี้น้ำเยอะใช่ไหมใครที่มาที่หลังเมื่อกี้ตอนนี้น้ำหายหมดแล้วนะเพราะว่าข้าวคั่วโรยไปมันจะดูดซับน้ำ นะคะ แล้วก็ให้มันฉ่ำๆอย่างเงี้ยมันจะไม่แห้ง ถ้าใครคั่วหมูเนี่ยหมูมันจะแห้งกระด้างนะคะ อันนี้น้ำไม่มีแล้วนะ หายหมดแล้วเหลือแค่เนี้ยฉ่ำๆเล็กน้อยอย่างเงี้ย เวลาใส่ผักก็ค่อยๆใส่ทีละนิดทำทีละจานสองจาน ไม่งั้นผักคุณช้ำหมดยิ่งเยอะเท่าไหร่มันฟักมันไม่เข้ากันมันช้ำหมดนะคะ ตามนี้ โอเคพร้อมเสิร์ฟนะคะ